พี่นาเป็นลูกหมาน้อยแต่อะจิว แม่พี่นาพี่นาเป็นลูกหมาน้อยแต่ พี่นาครับแม่อยู่นี่เหรอ พี่นาครับพี่นาเป็นลูกหมาน้อยนะ ฮะ พี่นาเป็นลูกหมาน้อยก็ครับ ใจอี โห ยังไม่ยากตาเลยนะ พี่นาครับแม่อยู่ฟังเพลแล้วลูก พี่นาแม่อยู่ฟังเพลเหรอ แล้วน้องเป็นลูกแพรบอกแม่เนาะน้องเป็นลูกแพรครับ น้องเหนือเป็นลูกแพรครับ ฮะ น้องเป็นลูกแพรลูก อ่า เป็นลูกแม่เองนะ น้องเหนือครับ น้องเหนือเป็นลูกหมาน้อยกะกะครับ กะลูก แม่นกะแม่นลูกหมาน้อยกะ แม่นกะครับ มุมอีไหน แม่นก็ได้ แม่นลูกหมาน้อยก็ได้ ฮะ พี่นาจะอยากแอวสาวก็ครับ ก็ลูก ฮะพี่อยากแอวสาวก็ครับ เออบ่อยากอีนะโอ้ยอยู่กับแม่เนี่ยเนาะ พี่อยากแอวสาวก็ลูกฮะ อยากก็แม่อยู่ลุ่มนี่ลูก นะ นะครับ